นี่นะครับเราก็มาดูวัดพระบาทน้ำพุนะครับซึ่งเราไม่เคยมาเลยเราได้ยินแต่ชื่อเสียง โอ้มันเป็นแบบนี้เนาะ แล้วพวกที่คนที่เอ่อเขาป่วยเขามาไว้ตรงไหน
มันจะเข้าเข้าไปมันจะมีตึกอยู่
โอ้ใหญ่อยู่นะเนี่ย
มันจะมีตึกอยู่ข้างในนู้น อันนี้เวลามาบริจาคจะบริจาคตรงนี้
นี่เหรอ
ใช่
บริจาคอะไรอ่ะ
บริจาคทุกอย่างเงินเอยอะไร
อ๋อ
นู่นนู่นตึกตึกผู้ป่วยจะเป็นตึกนู้นหรือว่าตึกนู้นข้างหลังเป็นตึกโรงพยาบาลเลยข้างหลังเราเข้าไปไม่ได้
ก็จะมีไอ้แพทย์มีอะไรดูแลอย่างนี้เหรอหรือว่าพระดูแล
นี่แหละดูแลกันเองนี่ไงตึกตรงนี้ก็จะมีผู้ป่วยอยู่อะไรเงี้ย
นี่นะครับได้ยินแต่สื่อพี่น้อง ตรงนี้โอ้
เป็นวัดไงเป็นวัดอันนี้เป็นโรงทาน
โอ้โหขึ้นไปตรงนู้นเหรอ
ใช่โรงทาน
สวย แล้วตอนนี้มีจะมีพระอยู่ไหม
มีสิ
หรอ
ก็มีพระดูแลอยู่มีเจ้าอาวาสวัดสมเกลือ เจ้าคณะตำบลอันนี้เป็นบ้านสำหรับผู้ป่วยเอดส์
อ๋อ
สักหลังไหม
นี่เหรอเป็นหลังเป็นหลังนี่เหรอพี่โอ๊ต
ใช่ใช่ โอ้สามารถมาอยู่ได้
เหมือนกุฏพระเลยนะ
เหมือนกุฏพระที่เรียกว่ากุฏพระนั่นนี่
เป็นบ้านสำหรับผู้ป่วย
อ้าพี่น้อง มันจะเคยไม่เห็นนี่แหละได้เพิ่งกันได้ขีด
นี่ไงป้ายพระบาทน้ำพุเห็นไหม
นี่นะครับวัดพระบาทน้ำพุนะครับ
เมื่อวานนี้เธอของที่เขาคนของบริจาคมา รถรถเขามีอันนี้
มีทางเข้า อันนี้ก็เป็นพื้นที่วัดหมดเลยใช่ไหมขาวๆเนี่ย
ครับอันนี้เป็นเหมือนสมัยก่อนของบริจาคเขาจะมาลงตรงเนี้ย
อ๋อ
เขาจะของบริจาคพวกน้ำแพมเพิร์สเอออะไรมาลงตรงนี้เป็นสนามเป็นเดินนะ รู้จักเดินไหม
เดินนี่นะครับวัดพระบาทน้ำพุ เพิ่งเคยเห็นเนี่ยพี่น้องอยู่ติดภูเขาเลยอยู่ในภูเขาเลย
ภูเขา
แต่ก่อนเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ญาติไม่เอาก็จะมาปล่อยไว้ตรงนี้ใช่ไหม
นี่ปล่อยตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยตรงตรงนี้คือเขาปล่อยทิ้งไว้เลยเหมือนประมาณนั้น
กำลังสร้าง
มึงเป็นเอดส์มันก็อยู่ตรงนี้ไปเลยทิ้งไว้เลย
แล้วเขาก็เดินเข้าไปวัดเองหลวงพ่อก็รับเอา
ใช่บางคนก็เดินมาจากนู่นนะแต่ก่อนมันได้มาไม่ได้แต่ก่อนเขาก็เดินมาเดินมาจากนู่นนะถนนเส้นใหญ่เส้นหลักอ่ะ
สมัยแต่ก่อนมันไม่มียา
สมัยก่อนมันไม่มียาครับใครเป็นก็ตายอย่างเดียว
แต่ทุกวันนี้ก็มียากินเนาะแล้วก็
ใช่
แปลว่าผู้ป่วยก็ไม่มีแล้วตอนนี้ใช่ไหมพี่โอ๊ต
ไม่มีแล้วไม่มีผู้ป่วยแล้ว
นี่ข้างวัดนะครับ ตรงบริจาควัดใหญ่อยู่เด้อ
ใหญ่มากถึงมากที่สุด อันนี้แค่วัดเล็กๆนะครับยังมีมูลนิธิที่เป็นมูลนิธิใจฟ้ามูลนิธิอาทรประชานาถ มีอะไรเยอะ ที่เราขี่ไปอ่ะตอนที่เราไปโคกสำโรงอ่ะจะเห็นพระที่อยู่ตรงข้างถนนเห็นปะที่แบบเป็นเหมือนธรรมสถานนะมีคาเฟ่คาเฟ่อันนั้นก็เป็นในเครือพระบาทน้ำพุเหมือนกัน
อ๋อ
คนลพบุรีเขารู้กัน
อืมอันนี้รั้ววัดหมดเลยไหมนี่
ไม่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 หมดแล้ว
ตกใจหมด
วัดมีแค่อันนี้คือพื้นที่ทหารละ
นี่ก็เป็นโซนทหารนะครับ
ใช่อันนี้เป็นโซนทหาร
เป็นโซนทหารหมดเลยเป็นค่ายทหารหมดเลย
เฮลิคอปเตอร์ไหน
ในเฮลิคอปเตอร์เขากำลังฝึกอยู่อยู่ไหนวะไปแล้ว
ตรงพุ่น
นี่นะครับที่ลพบุรีวัดพระบาทน้ำพุ มีที่เดียวใช่ไหม
มีที่เดียวครับพระบาทน้ำพุนี่แหละคืออันนี้คือตัววัดพระบาทน้ำพุ
อืม
ที่เดียว
นี่นะทุกคน ได้ยินแต่ประวัติได้ยินดูแต่แบบในคลิปในอะไรเงี้ยใช่
ไม่เคยยินแต่ชื่อได้ยินจากข่าวใช่ไหม
ได้ยินแต่ข่าว
Yeah
ที่เขาถ่ายลงแบบ
Yeah I'm ready.
YouTube อะไรเงี้ย เราไม่เคยได้มาเจอไงไม่เห็นไง
อันนี้เรากำลังจะเข้าค่ายทหารละ
นี่นะครับ อันนี้เป็นค่ายทหาร
ลพบุรียังไงก็ต้องผ่านค่ายทหาร
อ๋อ
โคลัมเบีย
กี่ค่าย มีกี่ค่ายพี่โอ๊ตลพบุรีเนี่ย
โอ้โห เยอะครับเยอะ
หรอ
ว้าว
เกินห้าหกค่ายอ่ะ
ตกใจ เย่เย่ไทยเข้าห้าคน
นี่นะครับ
เย่เย่
นี่จะมีทหารต้อนรับเรา
จากใช้ครีมบ้างนะ
นี่หนึ่ง
กองเชียร์กำลังเคลียร์เอ่อ
เย
เชียร์นางงาม
้อู้สวยมาก
เขาหาแล้ว
โอ้เขียวมาก
นี่นะฮะอันนี้ค่ะอันนี้ค่ายอะไรพี่โอ๊ตชื่อค่าย
ค่ายจิระวิชิตสงครามครับเป็นสว
อื ม
เป็นศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ
อ๋อ
ของกองทัพบก สังกัดกองทัพไทย
โคลัมเบีย
อืม
เย้
นะตึกสวยไหมเป็นศูนย์วิจัยพัฒนานวัตกรรม
สวยมากเลยอ่ะ เออ นี่นะครับ ภาพพี่น้องเบิ่งกัน มีรถถัง พี่โอ๊ต
รถถังจ้ะ
พี่โอ๊ตเคยขับไหม
ผมเคยขึ้นด้วยแหละ
เหรอ พี่โอ๊ตเป็นลูกทหารเป็นลูกพลทหาร
ฉันเรียนรอดอไงเรียนรอดอไงรอดอลพบุรีมันได้ขึ้น
อ่ามาแล้ว ยิงไว้เข้า
พ่อพี่โอ๊ตนี่เป็น
ทุกอย่างแหละ
ตรงและสอง
ทหารอะไร
เป็นทหารบกนี่แหละ
อืม
โคลัมเบีย
รถถังปืน
ปัวโตริโก
นี่มีแต่ทหารนะครับ
ใหญ่มีเยอะแยะ
โอ้
and
อันนี้เป็นค่ายทหารเดี๋ยวพาทุกคนมาดูนะครับว่าเป็นอย่างไร
โกตบัว
นี่ เรามาชม
โรงพยาบาลที่นี่ยังเป็นโรงพยาบาลทหารเลย
ใช่ไหม
ใช่
เรามาชมค่ายทหารนะ นี่บริเวณค่ายทหารหมดเลยนะครับ นู่น
เอส โอ้โหเน็ตเน็ตเน็ตพี่จ๋า
ค่ายเยอะมาก อันนี้ทหารที่กำลังนั่งกินน้ำนะครับ
พักผ่อนพักผ่อนตัดหญ้าแล้วพักผ่อน
เอ้ยเดี๋ยวได้เฉียว
นี่นะฮะ ใหญ่เนาะที่พื้นที่เยอะมากเลยอะ
โอ้อันนี้แค่ค่ายเดียวแล้วเนี่ย
หรอ
แล้วในลพบุรีมีประมาณต่ำๆเลยไม่ต่ำกว่า
ว้าว
เจ็ดแปดค่ายนะ
แต่ไม่ได้ติดติดกันใช่ไหม
ไม่ติดไม่ติดก็จะมีศูนย์เป็นศูนย์การทหารปืนใหญ่อยู่ฝั่ง
เสือปัวโต
เป็นว่าพื้นที่เยอะมากเลยเนาะ
โน้นก็มีอะไรเงี้ย
พื้นที่เยอะมากเลยนะ
พื้นที่อยู่ในตัวเมืองเยอะครับลพบุรีเป็นมีมีค่ายทหารเยอะ เรามีทั้งทหารบกทหารรบ
อืม
ปัวโตริโกกับ
พิเศษทหารเอ่อทหารอากาศที่เป็นกองบิน
อืมอืม
ที่มีสนามบินที่ทำเป็นกองบินสองอะไรเงี้ยนะ
นี่นะครับเดี๋ยวก็จะมีทหารมาต้อนรับเรา
โคลัมเบีย
<laughs> ต้องเคารพ
เขาก็จะยืนเคารพ
ว้าวเม็กซิโก
ไม่ยังระบาดเลย นี่
โอ
คนกำลังตั
้
อ่าน้องๆกำลังตัด
ดหญ้าพี่น้อง
อ่ะมันมาอย่าง
หญ้า
นี่นะครับ อันนี้คือคนที่ไม่ได้ไปไอ้นั่นใช่ไหม
ไม่ไม่ค่ายนี่เขาไม่ได้ไปอยู่แล้วเขามีหน้าที่ในการผลิตอาวุธไง
ทักทายน้องทหารนี่
อ๋อ
นั่นไงใส่ชุดลำลองอ่ะทักทายน้อง
เขาเป็นศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธไง
นี่นะครับผม
ทหารนี่ บายบายที เออ
เขาทำไมไม่ไปเขายืนตรงอย่างเดียวเลย
นี่ตรงอย่างเดียว
เขาทำความเคารพอย่างเดียวเขาไม่บายบายเราเลย
แล้วเธอบ๊ายบายเหรอ
เออเขาจะไม่ไปเขาจะไม่ไปไม่ได้
เออแล้ว เขา แล้วเขาก็ทำหน้างงใส่กัน
เขาก็เอ๊ะทำไมมึงไม่ทำอย่างนี้เออไม่ทำความเคารพมาบายกูทำไม
ไม่เขาก็ตัดหญ้ากันเขาพัฒนาไงพัฒนา
อ๋อ นี่นะครับสวยมากเลย เหมือนมิตรทหารพี่น้อง ดอกบัวงามๆเจอยากได้อยากได้อยากได้
อย่างไรอีกที อ้าวลงแล้ว
เว้ ย
ห้ามจับ
ปลา
โคลอมเบียกับปอร์โตริโกตกรอบโอ้โห
นี่นะครับ
รู้เลยว่าใครจะได้ไทยแลนด์ได้
สวยงามมากเลย
เออ
อันนี้เมืองลพบุรีค่ายทหารลพบุรีนะครับ เมื่อกี้เราไป ชมวัดพระบาทน้ำพุมา พี่น้อง
วัดพระบาทน้ำพุเป็นตำนานไปแล้วครับตอนนี้
เป็นตำนานไปแล้วใช่ไหมพี่โอ๊ต
ใช่เป็นตำนานไปแล้ว
นึกว่า ทีแรกอะเราก็นึกว่ายังมีคนมาอยู่อะไรเงี้ยนะ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีมานานประมาณสิบถึงสิบห้าปีแล้ว
เอาแล้ว แล้ว เอาเรา ตอนที่มันเป็นเป็นข่าวเนี่ยตอนไหน
เป็นข่าวเมื่อกลางปีไง
อ๋อ
เป็นข่าวที่แบบข่าวด้านลบของวัดอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเงินบริจาคอะ
อ่าอ่าอ่า อืม
แต่ว่าแต่ก่อนเนี้ยเมื่อสิบยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยมีผู้ป่วยจริงนะผู้ป่วยที่แบบเป็นผู้ป่วยเอดส์
อ่า อืมอืมอืม
เลยอ่ะที่แบบมาอยู่ในวัดแล้วหลวงพ่อดูแลหลวงพ่อ รักษาหลวงพ่อแบบดูจนแบบ จนจนตายเลยอ่ะ
อืมอืม
ตายแล้วก็เผาญาติบางคนยังไม่มาเอากระดูกเลย
ไม่มาเอาศพไม่มาเอาอะไรเลย
ใช่ไม่มาเอาอะไรเลยเพราะว่าบางคนเนี่ยญาติญาติเป็นคนเอามาทิ้งเอง
อื
เป็นคนเอามาปล่อยเลยพูดง่ายๆเหมือนเอามาปล่อยแบบ
ม
แล้วท่านก็ให้ให้อยู่ในวัดสำหรับใครที่สามารถดูแลตัวเองได้
อืม
ในร้านท่านก็จะมีบ้านให้อยู่มัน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 เมื่อกี้เนี่ย สมัยก่อนยาต้านยาเปรปอะไรพวกนี้มันยังไม่มี
อืม อ๋อมีข้าวมีอะไรให้กินหมด
มีครับมีมี
มียาป๊อปไหม
ไม่มีมีไหมเธอมี
อืม นะครับ
นี่อย่างโรงพยาบาลตรงนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลอนันทมหิดล เป็นโรงพยาบาลทหาร
อ๋อ
ที่ใหญ่
อันนี้หน้าค่ายใช่ไหมนี่
รองมาจากโรงพยาบาลพระมงกุฎใช่เดี๋ยวจะพาไปวนดูทีหนึ่ง
นี่นะครับเราก็จะออกไปหน้าค่ายแล้วนะครับ
พี่รักษาก็รักษาโรงพยาบาลนี่แหละโรงพยาบาลทหารว่ามันใกล้บ้าน
ถือว่ามา ชมนะครับ
เพราะบ้านอยู่แค่นี้เอง
นะเขายืนเคารพเราตลอดเลย
เขาเคารพตลอดครับเพราะเราสวย
ไม่ใช่เขาทำตามหน้าที่
ไอ้นี้เนี่ยปืนใหญ่ยิงเลยเด้อ
อุ้ยปืนถัง
ปืนถังเหรอท่าน
นี่นะครับผมเอาพี่น้อง
ปืนใหญ่ใหญ่บรรจุกระสุน เดี๋ยวจะ